ราคาไม่สูง rate ผ่อนเนี่ยไม่ถึง 6,000 บาทด้วยซ้ำไปกันชนจุดนี้เนี่ยเขาจะเหมือนตัว Xpander หรือ Pajero นั่นเอง ตัวน็อตยังไม่เคยแกะนะ ตัวโครงสร้างน็อตรอยอาร์คต่างๆ เดิมๆ ทั้งหมดเลย 41,406 กิโลก็เท่ากับว่าใช้ปีละ 20,000 โลเท่านั้นเองนะครับ บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอสเช่นเคย วันนี้จะมาแนะนำรถเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่น ซึ่งเป็นรถแบรนด์ยอดนิยม แล้วก็ที่สำคัญต้องบอกเลยว่าเป็นรถรุ่นใหม่ ราคาไม่สูง rate ผ่อนเนี่ยโอ้โหไม่ถึง 6,000 บาทด้วยซ้ำไปอ้าวโอเค กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Mitsubishi Mirage รุ่นนี้เป็นรถปี 2020 รุ่นนี้เรียกว่า Dynamic Shield ซึ่งสังเกตของตัวรถเนี่ยจะมีรูปลักษณ์ที่ปรับโฉมเป็น Minor Change ตัวปัจจุบันแล้ว เดี๋ยวมาดูในส่วนของโครงสร้างของตัวรถกันนะครับว่ามีความสวยโดดเด่นตรงไหน เบื้องต้นนี่เลยอย่างที่บอกเนาะหน้าใหม่นี่หน้าตัวนี้นะครับ กันชนจุดนี้เนี่ยเขาจะเหมือนตัว Xpander หรือ Pajero นั่นเอง มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าสีดำตัดด้วยนี่โครเมียมสีเงิน พร้อมกับโลโก้ของ Mitsubishi ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ซึ่งไฟหน้าก็เป็นดีไซน์ใหม่ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย รุ่นเก่าๆไม่สามารถเอามาแปลงหน้าได้ เพราะว่าโครงสร้างเขาจะมีความยาวมากกว่านิดหน่อย แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านี่อย่างที่บอกเนาะรุ่นใหม่กระจังหน้าตัวนี้เขาจะเปลี่ยนยกแผงเลยนะครับส่วนตัวรถในโครงสร้างของตัวรถนี่รับประกันก่อนเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาดูรอบข้างกันนะครับรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเดิมๆนะครับตัวยางเป็นยางใหม่ Bridgestone ปี 2020 ต้องบอกว่ายางติดรถมา แล้วรถตัวนี้ก็ใช้งานน้อยเนาะเดี๋ยวใช้งานน้อยแบบไหน เดี๋ยวดูภายในกัน ยังไม่พาเปิดเนาะโอเค ส่วนด้านข้างรุ่นนี้เนาะติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะครับก็ออกคันนี้ไปไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วในส่วนด้านหลังนี่ดีไซน์ด้านหลังก็จะมีความเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเก่าในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับแบบนี้เลยนะถ้าเป็นรุ่นเก่าสังเกตว่าไฟท้ายจะไม่สวยแบบนี้แล้วก็สังเกตโคมไฟท้ายจะมีขอบสีดำให้ความโดดเด่นเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับนี่เลยนะสปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบนี้ ด้านหลังเหมือนเดิมนะครับเปิดมานี่ช่องเก็บของต้องบอกว่าช่องเก็บของก็มีขนาดไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับก็ให้ความเขาเรียกว่าเป็นมินิจริงๆนะครับก็ใส่สัมภาระเดินทางได้ตัวเบาะสามารถปรับพับไปได้เนาะก็ทำให้ใส่ของได้มากยิ่งขึ้นนี่โครงสร้างเดิมนะครับคันนี้บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมทุกจุดทุกจุดจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตยังไม่เคยแกะนะ ตัวโครงสร้างน็อตรอยอาร์คต่างๆ เดิมๆทั้งหมดเลยไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในของตัวรถกันอย่างที่บอก รถปี 2020 เนาะเป็นตัว Dynamic Shield ตัวกุญแจโอ้โหโอเคกุญแจเป็นกุญแจแบบนี้ รุ่นนี้ยังไม่เป็นกุญแจแบบ Push Start แต่ก็เป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เปิดเข้ามานะครับนี่แสงอาจจะน้อยๆนิดนึงนะครับ ตัวนี้เบาะก็จะเป็นดีไซน์ของสีดำตัดด้วยดีไซน์สีแดงให้ความแตกต่างจากรุ่นเดิมเพียงเล็กน้อยนะครับก็ยังมีเอกลักษณ์ของตัว Mirage รุ่นเดิมที่เป็นปี 18 ปี 19 อยู่นะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับก็จะเป็นในการควบคุมในส่วนของ โหมดเครื่องเสียงนะครับแล้วก็ตัวรับโทรศัพท์ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเลขไมล์กันนะครับนี่นะอย่างที่บอกคันนี้รถปี 20 การใช้งานจะอยู่เพียงเดี๋ยวกดดูซิ นะครับ นี่ ไม่ใช่นี่ 41,406 กิโลก็เท่ากับว่าใช้ปีละ 20,000 โลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวเครื่องเสียงรุ่นนี้สังเกตนะครับจะมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวคอนโซลหรือตัวเครื่องเสียงเนี่ยที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนี่นะมีขนาดปรับขนาดที่มีขนาดใหญ่เป็นทัชสกรีนเหมือนเดิมนะครับ ก็ปรับฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นบลูทูธการเชื่อมต่อบลูทูธที่หน้าจอเขาจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้ใช้งานง่ายมากกว่าเดิมตัว ระบบแอร์ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับแต่ก็จะมีพอร์ต USB ที่มีการย้ายจากตัวเครื่องเสียงถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยพอร์ต USB จะอยู่ที่ตัวเครื่องเสียงแต่เจ้ารุ่นนี้เนี่ยพอร์ต USB เขาจะย้ายมาอยู่ในส่วนของ จุดด้านล่างนี้จุดด้านล่างตรงนี้แล้วก็ในปุ่มของตัว Auto Start เนี่ยเขาเรียกว่าตัวดับเครื่องยนต์อัตโนมัติเวลาคุณไปติดไฟแดงเนี่ยก็จะเป็น ย้ายมาอยู่จุดนี้ปกติในรุ่นเก่าเนี่ยจะอยู่ที่คอนโซลทางด้านหน้านะครับคอนโซลทางด้านหน้าแต่ตัวนี้เนี่ยย้ายมาละอยู่ตรงนี้นี่ให้แบบเอกลักษณ์ ความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับอ่ะในส่วนของราคาขายอย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยราคาขายผ่อนไม่ถึงเดือนละ 6,000 นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถผ่อนถูก 0% เริ่มต้น 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเลยหรือถ้าจะเลือกดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญาก็ผ่อนสบายสบายกันเพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาทเพิ่มจาก 5,000 เป็น 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองในส่วนของราคาขายบอยรถบ้านตั้งขายอยู่เพียง 389,000 บาทเท่านั้นสำหรับเจ้า Mitsubishi Mirage เครื่องยนต์ 1.2 ตัว Dynamic Shield ปี 2020 อ่ะใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ช่องทางเพจทุกช่องทางหรือจะติดต่อมาที่เบอร์นะครับของพี่มอดก็ได้ 0982496545 โอเควันนี้ฝากรถสวยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปผมมีรถรุ่นไหนมาแนะนำก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ